เฟิร์นมีประโยชน์ในการใช้งานได้อย่างหลากหลายมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้งานในพื้นที่สวนร้อนชื้น แล้วก็เป็นไม้ประดับประเภทเฟิร์นที่อยู่ข้างน้ำตกก็ได้ อยู่ในสวนพื้นที่ชื้นสักนิดหนึ่งใต้ร่มไม้ใบบังมากๆ เขาก็เจริญเติบโตได้ดี ทรงต้นเห็นดูไม่สวยงามอย่างนี้ แต่ก็เป็นทรงต้นที่น่าสนใจ เริ่มจาก frond หรือใบเป็นใบเดี่ยว ซึ่งจะมีขอบหยักวนไปวนมาแบบนี้ ซึ่งใบหรือ frond เนี่ยก็จะไม่เหมือนใบหรือ frond ของใบเฟิร์น อย่างเช่นเฟิร์นใบมะขาม ใบมะขามบริพัตรหรือเฟิร์นบอสตัน ซึ่งจะเป็นใบประกอบแบบขนนกแบบนี้ ก็คือเป็นใบเดี่ยว ซึ่งอยู่หรืองอกออกมาจากก้านใบร่วมเดียวกัน แต่นี่คือเป็นใบเดี่ยวเลยครับ แล้วเขาก็มีการเว้าไป ไอ้ทรงต้นที่ชี้ไปชี้มานี่แหละทำให้ดูทรงพุ่มของเขาดูน่าสนใจเป็นธรรมชาติมากๆ ประกอบกับเป็นเฟิร์นอิงอาศัยก็ได้ เป็นเฟิร์นดินก็ได้ จึงทำให้การเจริญเติบโตและเลี้ยงดูเนี่ยทำได้ง่าย